ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
พี่ชื่อเจตณัฐ ทัศนานุตริยกุลครับ ชื่อเล่นชื่อพี่พีครับ ก็พี่สอบคะแนนฟิสิกส์เจ็ดวิชาได้ร้อยคะแนนเต็มนะครับ แล้วก็ได้สอบเข้าทันตจุฬาได้ที่หนึ่งนะครับ อย่างแรกคือเรียนพิเศษให้มากกว่าคนอื่นครับ คือเรียนมาก่อนหน้า แล้วก็เรียนให้จบเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาย่อยเนื้อหาครับ แล้วก็พร้อมกับการหาโจทย์มาทำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีโจทย์ที่เป็นชุดมาจับเวลาครับ ก็จะช่วยช่วยเพิ่มความสามารถในการทำข้อสอบของน้องได้ด้วยครับ อย่างแรกเลยครับ คือน้องต้องฝึกทำโจทย์ที่บ้านมาก่อนครับ โดยฝึกทำโจทย์จับเวลาอย่างที่สองครับ คือน้องต้องแบ่งเวลาสมมุติว่าหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนี้ยครับ น้องต้องรู้ว่าน้องจะต้องทำได้กี่ข้อแล้วครับ เพื่อจะเป็นตัวเช็คว่าน้องจะทำทันหรือเปล่า ส่วนอย่างที่สามคือให้หาข้อที่น้องทำได้ก่อนเป็นอย่างแรกครับ มันทำให้น้องทำโจทย์ข้อที่ยากๆได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับคอร์ส แพท สอง V Series เลยนะครับ เป็นพี่คิดว่าเป็นคอร์สที่ดีที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันครอบคลุมทุกเนื้อหาครับ แล้วก็ครอบคลุมทุกประเด็น มันเป็นคอร์สที่ทำให้พี่ปิดจุดบอดเรื่องของฟิสิกส์ของพี่ได้ครบครับ แล้วก็สำหรับ part เชาวน์ปัญญานะครับ พี่แฮปก็เป็นส่วนสำคัญครับ เพราะว่าผมไม่เคยฝึก part เชาวน์ปัญญามาก่อนครับ มันจะมีแบบของ part เชาวน์ปัญญาครับ อย่างพวกเลขเนี่ยครับ บางอย่างก็มีแบบตายตัวครับทำให้ผมสามารถเข้าใจแล้วก็ advance ไปทำโจทย์ที่มันยากขึ้นได้ครับคอร์สความถนัดแพทย์ของ OnDemand นะครับ พี่เรียนที่นี่ที่เดียวเลยครับ แล้วก็ใช้เวลาเต็มตัวเพียงไม่ถึงสองเดือนนะครับในการสอบครับ ก็แต่พี่ก็พอใจกับคะแนนที่ออกมาครับ พี่ก็อยากฝากน้องๆนะครับ คนไหนที่ไม่สะดวกเรียนพิเศษหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ OnDemand ALevel ครับก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับทำให้น้องสามารถแบ่งเวลาค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็จบก่อนเพื่อนได้นะครับ ก็สำหรับ OnDemand ALevel นะครับ พี่ขอให้พี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ๆพี่โหน่งพี่แคปพี่เวียน พี่เคน แล้วก็พี่เต้ยนะครับ ก็ช่วยสอนน้องๆต่อไปครับ เพื่อจะทำให้น้องๆได้คะแนนดีๆขึ้นไปอีกครับ